สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง วันนี้วันพุธครับวันที่สิบสองครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศหลังเมื่อคืนมีแต่ความม่วนครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ นี่บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ หลังแยกย้ายกันไปแล้วพี่น้อง บอโจก็กลับแล้วกลับหมดแล้วครับ เหลือแต่แม่น้อยครับ กับพ่อเอก ก่อนสิออกเดินทางเราก็กินข้าวก่อนครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อืมหลังมื้อคืนมีแต่ความม่วนครับ เอฟ ซี ครับ หลังมาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆครับ บรรยากาศหมอลำเลิกครับพี่น้องอืมบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเราครับ ให้ความม่วนความชื่นครับพี่น้อง อืมหลังหมอลำเลิกครับพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆครับทางใน มีแต่ความม่วนครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งมื้อคืนครับพี่น้อง แยกย้ายกันหมดแล้วครับ เอฟ ซี ครับ เบิ่งบรรยากาศคร่าวๆครับยามมื้อเช้า หลังมื้อคืนเพิ่นมาไลฟ์สดครับพี่น้องบอสโจกับบอสนนท์ครับพี่น้อง พ้อกรรชัยครับ ศิลปินมาหลายครับมื้อคืนนี้ครับครูตั้มน้องอุ๋งอิ๋งหลายคนครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ หลังบรรยากาศนี่ครับหมอลำเลิกครับ นี่เครื่องเสียงเราครับ เอฟ ซี ครับนี่ มีแต่ความม่วนชื่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่ เอฟ ซี ว่าบ่ได้หลับบ่ได้นอนเลยครับเมื่อคืน หัวเราะอยู่หมดคืนครับเมื่อคืนนี้ครับ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เอฟ ซี ครับ ม่วนครับ เอฟ ซี ครับเมื่อคืน ผมก็มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งคร่าวๆครับ เอฟ ซี ครับ หลังเพิ่นไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ครับ นี่ครับเครื่องเสียง นี่บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาครับ บรรยากาศ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าล่ะพี่น้องบ่มีหยังหลายครับ หลังมื้อคืนมีแต่ความม่วนครับ เอฟ ซี ครับ มื้อเช้านี่ครับ ครับพี่น้องครับ นี่เบิ่งบรรยากาศคร่าวๆครับ เอฟ ซี ครับ หลังเพิ่นไลฟ์สดเมื่อคืน ให้พี่น้องม่วนกันครับ เอฟ ซี มีแต่ความอบอุ่นครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง อืมเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับพู้นไอ้โด่ฟังหมอลำจนนอนหลับพี่น้อง ฟังหมอลำฮอดดึกที่นี่ครับ ไอ้โด่นอนหลับเลย เอฟ ซี ครับนี่ นี่เบิ่งครับ นอนม่วนคักครับนี่ หลังหมอลำเลิก หมอลำเลิกดึกไอ้โด่ก็นอนดึกครับพี่น้อง เลยตื่นสายครับ เอฟ ซี ครับ <laughs> ว่านอนสบายอยู่ครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าๆครับ เอฟ ซี ครับ เก็บภาพบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งครับ อืม นี่ครับ บรรยากาศหลังหมอลำเลิกครับ อืม เมื่อคืนไลฟ์สดข้างคอกงัวครับ เอฟ ซี ก็เบิ่งบรรยากาศบ้านเราครับพี่น้อง เอิ้นพ่อ นี่ครับพ่อเอกเราครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งเทิงบ้านครับ เอฟ ซี หลังเมื่อคืนบอสโจมาเยือนบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ มีให้แต่ความม่วนครับ เอฟ ซี ก็บ่ได้เป็นนอนหลับนอนเลย เอฟ ซี ครับ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศคร่าวๆครับยามมื้อเช้า นี่บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง นี่ครับ เครื่องเสียงก็เก็บเล็กเก็บแล้วครับ เอฟ ซี ครับนี่ อืม บรรยากาศไลฟ์สดเมื่อคืนนี่ครับ ไปผมพาไปเบิ่งข้างบนครับ เอฟ ซี ครับนี่ นี่บรรยากาศข้างบนครับ โอ้ยเย็นครับ เอฟ ซี ครับนี่ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาครับ เอฟ ซี หลังเมื่อคืนไลฟ์สดกันมาแล้วครับ ยามมื้อเช้ากลับมาเก็บบรรยากาศ เก็บฮ้านครับพี่น้อง ฮ้านเวทีครับ นี่แหละครับ ผมก็พาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า นี่ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ นี่ข้างบนบ้าน เอฟ ซี ครับนี่ ลมก็พัดเข้ามาเลย เอฟ ซี นี่ครับ สมพอพ้อกรรชัยนอนบ่ลุกครับ เพิ่นก็ได้เดินทางแล้วครับ มันเย็นแบบนี้นี่เองพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เมื่อวานเพิ่นได้ผูกอู่นอนครับ สมพอบ่ได้ลุกจักเทื่อ นี่แหละครับ บรรยากาศวันพุธครับพี่น้อง วันที่สิบสองครับ บรรยากาศคร่าวๆครับ เอฟ ซี ครับ นี่เบิ่งบรรยากาศบ้านเรา เอฟ ซี ครับ อันนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก่อนผมสิไปสุรินทร์ครับ มื้อนี้มีงานอยู่สุรินทร์ครับ นัดลูกค้าไว้ สิมาอัปเดตบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งก่อน อืม แล้วค่อยออกเดินทางครับ เอฟ ซี ครับ เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับ หลังหมอลำเลิกมื้อคืนครับ นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง อืม บรรยากาศคร่าวๆ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับก็มาเก็บเกี่ยวบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง อืม เป็นกำลังใจให้คนขับรถครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พ่อเอกครับ ในการเดินทางมื้อนี้ครับ อืม บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับ หลังมื้อคืนให้พี่น้องมีแต่ความม่วนซื่นครับ อบอุ่นครับพี่น้อง หลังไลฟ์สดครับมื้อคืน ร้องเพลงม่วนครับ เอฟ ซี นี่ครับเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆครับยามมื้อเช้า นี่บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเฮาครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ หลังบรรยากาศ เพิ่นม่วนเมื่อคืนนี่ครับม่วนแรงมีแต่คนนอนหลับแล้วพี่น้อง นี่ หลัง เอฟ ซี ก็ตลกโขกขันครับ มีแต่ความม่วนครับ เอฟ ซี ครับเมื่อคืน ฝากกดไลค์กดแชร์ครับนาย ชาแนล อัปเดตข่าวสารบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งครับ มื้อนี้ผมก็สิออกเดินทางกันแล้วครับ เอฟ ซี ผมก็สิไปสุรินทร์ครับวันนี้ นัดลูกค้าไว้ นี่ฝากช่องนาย ชาแนล นำเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ มาเก็บบรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับ เอฟ ซี ครับ อืม บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับ อืม เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เอฟ ซี ครับนี่ เก็บเกี่ยวบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง อีกบ่โดนนั้นน้องก็สิเดินทางเลยครับ เอฟ ซี ครับ
ให้เพิ่นเป็นหมอแคนเพิ่นก่อน
สวัสดีครับ นี่ครับหมอเคียนครับพี่น้อง
ครับ แฝดผมครับบ่แม่นผม
เออหมอแฝดด้วยนะ
แฝดผมตัวเสือขาวนี่ผมเสือเขียวนี่
นี่ครับ คืน เอฟ ซี ให้ความสนใจเป็นอย่างไรครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
บ่รุ่งอาชีพนี้ไม่รุ่ง
เอฟ ซี ว่าบ่หลับบ่นอนเลยครับเพิ่นว่า
เอามาขึ้นต้องขออภัยครับอาชีพหมอแคนก็สิ
เยี่ยม
คือสิบอ
ครับ
บอ
กันอยู่ทางจังหวัดอุดรธานี
คือสิบอรุ่งนะ
นี่ครับ
ที่นี่แต่ว่าที่นี่
ข่อยหัวมันอยู่มุม
น้องๆก็
ผู้ใดรักสายศาสตร์
กำลัง จะ จะ
ฮะ
มานั่งดิ
เดินทางต่อครับผม
บรรยากาศกินข้าวครับพี่น้อง
แต่แม่ยังไม่เคยเห็นเราเต้นเมื่อคืนน่ะยังเห็นจ้ะ
มานั่งที่อยากไปเหมือนคืน
เมนเมนมือขึ้นดีเห็นไม่หน่อยเต้นแล้วก็เห็นพ่อเอกเรา
นี่ของข่อยมันเป็นแบบ
ยิ้มกว้างๆเอ่อมีความสุขมากเลยครับผมได้ไป
นี่แล้วว่า เอ๊ะเอ๊ะ
เห็นเรา สองคน
ไปห้องข่อยเสีย ห้องข่อย
นี่
เดี๋ยวปิดวง
พักเสียผู้ที่อยู่ข้างเก่า
ปิดวงให้เราก็สิมาใหม่กับเทงานนี่
ยิงแอนเสือมีอันนั้นอยู่ใส่
นี่ครับบรรยากาศกินข้าวครับยามมื้อเช้า
โมแมนมันมีอีก
หากินข้าวกินน้ำไหมครับ
บ่แม่นเอาไปเผาหรอ
เมนหน่อยมันขึ้นมากะ
ที่ไหนมาพร้อมกันมันมีหลายหมีอยู่ชุดสีเขียวน่ะ
แปดผมครับแปด
พามาก่อนไอ้นั่ง
แล้วบอก อ๋อครับ
อันแนวซาดไอ้
ว่าตอนนั้นมันอยู่ในร่างหูว่ากูได้เก็บของ
อันนี้ก็เตรียมของ เตรียมของเก็บของ
เอามาบอก
นะครับพอดีเดินทางของ
จอดนอนอ่ะนะ เพราะว่าเราหนวดหมู่บ้านเราว่าเรา
น้องเก็บของกินข้าว
โอ้ยมีหมู
ไม่สวย
ขึ้น ไอ้ก็พูดแล้วครับปัทนีว่าเขาเป็นพระเอก ขาดนะครับพูดแล้วพระเอกอยู่แถวนี้กับมี่ครับ
นี่ครับ
พระเอกน้องครูสัก
บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ
ซีคอลัมน์แล้วไปไปขัดไปขัดไอ้ช่วงอันนี้มันขึ้นเวทีเลย พ่อเอกบาทนี
ลับลับล่อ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 
แมวลา แมวลากินหนึ่งแมลง
นึงมาแรงบ่
กินหนึ่งแมลง
ครับผมนี่แหละคือ
ควายที่ตัง
บรรยากาศน้องเพิ่น
ลูกมินิคือบ่กินเขา
เขากินนะ
ตีตีเสี่ยวนี่
นี่ครับอุ๋งอิ๋งครับ
รับหัว
ทักทายกองให้อาเนี่ย นี่สวัสดีครับนี่ <laughs> นี่ครับก่อนออกเดินทางพี่น้องครับ
ตอนตอนตอนแรกไทยแบบนี้ พ่อไอ้ที่ตัง
บรรยากาศเล็กน้อยครับอบอุ่นครับพี่น้อง
แม่แล้วเป็นอีหยัง
นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับก่อนออกเดินทางพี่น้อง ก่อนน้องอุ๋งอิ๋งออกเดินทางครับ เอฟ ซี ครับ บรรยากาศน้องกินข้าวแล้วพี่น้อง จักหน่อยน้องก็สิออกเดินทางแล้วครับ เอฟ ซี ครับ อีกบ่โดนครับ เอาละครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ผมก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อน หลังเมื่อคืนมีแต่ความม่วนครับพี่น้อง เก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งครับ หลังมื้อนี้ก็ผมก็สิออกเดินทางไปหา ลูกค้าครับพี่น้องอยู่สุรินทร์คลิปนี้ผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นาย ชาแนล เฮ็ดคลิปต่อครับพี่น้อง คลิปนี้ผมก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อน ผมก็สิลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ